ครับ วันนี้เรามาดูกัน รถไฟฟ้าครับ รถไฟฟ้า แบตเตอรี่แปดลูกครับ แต่เรายังไม่เอาเข้าในเคส ต่อแบบขนานกันครับ ตัวนี้ตัวอินเวอร์เตอร์ที่เราทดลองไปเมื่อรอบที่แล้ว ยี่ห้อนี้ครับ โควิด เฮ้ย ไม่ใช่ โควิดสิบเก้า เฮ้ย อ่านว่าอะไรวะ โกรวัตครับ <laughs> ว้าว เนี่ย ถ้าเราติดมอเตอร์ได้ก็น่าจะวิ่งได้เลยครับรถ ไม่ต้องใช้น้ำมันแล้วครับ ปิ้งข้างบนนี่สักหนึ่งแผง กับเสียบชาร์จ ทำที่บ้านเสียบชาร์จเอาไว้ แล้วก็วิ่งออกไปข้างนอก ได้กี่กิโลก็ว่าไปครับ ขึ้นอยู่กับแบตครับ ลงทุนไปครับ เยอะๆ วิ่งยาวๆ นะครับ